ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้อยู่กับโบ๊ท KC Racing อีกเช่นเคยนะครับวันนี้คุ้นตากันอีกแล้วนะครับผม Civic FC นะครับมาคู่กับโชค Profender เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันนะครับผม นี่นะฮะนี่ก็เป็น strut Profender นะครับผมรุ่นฟิสนะครับผมก็คืออย่างที่รู้กันแหละโอ้โหเราถ่ายไปหลายคลิปแล้วอะ รุ่นนี้เนี่ย สามารถปรับความหนืดได้ สิบหก ระดับนะครับผมโดยที่ข้างหน้าเนี่ยหมุนปรับที่ตรงหัวนะครับแล้วก็ปรับสูงต่ำได้แบบสไลด์กระบอกนะครับส่วนด้านหลังนี่มันจะเป็นตัวเลขตรงนี้นะฮะก็สามารถหมุนปรับได้เลยโดยที่แบบไม่ต้องจำเบอร์นะครับเพราะว่าเขาจะมีตัวเลขบอกอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับตึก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 ได้เลยนะครับ ในในชุดก็มีมาประมาณนี้นะครับมีแป้นรองสปริงสปริงนะครับสปริง เห็นไหมว่ามันห่างกันมากนะครับ สปริงส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็น strut ในบางรุ่นเนี่ยถ้าค่า K ไม่เหมาะสมแล้วทำแล้วทำสปริงมาชิดกันเนี่ยสปริงอาจจะขบกันได้นะครับแต่อันนี้เนี่ยสปริงห่างกันโอ้โหยังไงก็ไม่ยันกันแน่นอนนะฮะ วัสดุเนี่ยผมบอกเลยว่าพรีเมียมมากๆดูแข็งแรงมากๆนะครับ ชุดก็มาพร้อมปลอกกันฝุ่นอะไรเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ลูกค้าเนี่ยเขาเอา อย่างที่พี่จูนกำลังทำอยู่เห็นไหมฮะลูกค้าเขาเอาตัวเขาเรียกว่าตัวปรับ camber มาเองนะครับผมก็คือซื้อมาเองน่าจะเป็นของน้าแจ่มนะอันนี้คุ้นๆนะครับเราก็รับติดเหมือนกันนะครับผมไม่ใช่ว่าซื้อมาเองแล้วเราไม่รับติดเรารับติดเหมือนกันนะถ้าเผื่อลูกค้าอยากให้ติดให้ ติดให้ได้ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับผมก็เดี๋ยวคราวนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวทรงรอบคันในร้านกันดูนะครับว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงรอชมครับผม
A few moments later.
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะกับเจ้า FC คันนี้นะครับผมเดี๋ยวโบ๊ทจะ บอกสเปคของรถนิดนึงเนาะเพราะว่าคันนี้โหลดมาเท่าไหร่อะไรยังไงเนาะด้านหน้านะฮะโหลดไปนะฮะวัดจากขอบแม็กนะเพื่อนๆมาดูตรงนี้นะครับวัดจากขอบแม็กตรงนี้นะครับ ไปที่ซุ้มตรงนี้นะครับด้านหน้าเนี่ยห้าสิบแปดเซนนะครับผมส่วนด้านหลังนะครับเป็น ห้าสิบแปดเซนครึ่งนะครับผมก็คือหน้าหลังต่างกันประมาณห้ามิลนะครับแล้วก็
Okay.
สเปคล้อนะครับตัวนี้เป็นสิบแปด แปดครึ่งออฟเซ็ตสามสิบห้านะครับพร้อมกับยางสอง สาม ห้า สี่สิบ สิบแปดนะครับก็ส่งประมาณนี้เดี๋ยวตูนถ่ายรอบคันดูอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะก็เป็นเหมือนกับว่าทรง ใช้งานแหละเพราะว่าร้านเราส่วนใหญ่จะเป็นทรงเน้นใช้งานนะครับจะไม่ได้มีรถเตี้ยๆมากๆออกจากรถร้านเรานักนะครับออกจากร้านเรานัก <laughs> เว้นแต่รถของผมเองนะมันจะเตี้ยหน่อยนิดนึงนะครับก็ทรงประมาณนี้นะครับผมก็ฝากไว้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่กำลังมอง หา Strat นะครับราคาไม่แรงมากนะฮะราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทตอนนี้ยังเป็นราคาโปรโมชั่นอยู่นะครับรีบๆเข้ามาซื้อกันเพราะว่า ราคาเต็มของเขาเนี่ยจริงๆจะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะเพื่อนๆไม่ใช่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะตอนนี้เนี่ยเป็นโปรโมชั่นอยู่นะครับรีบเข้ามาจัด feeling เนี่ยบอกได้เลยว่านุ่มหนึบนะครับแล้วก็ขับสบายนะครับผมก็ฝากไว้เป็นแนวทางนิดนึงสำหรับเพื่อนๆชาว เอฟ ซี เอฟ เค เนาะแล้วก็ อ่าจะเป็นพวก City พวกอะไรเนี้ยก็มี Profender เหมือนกัน Vios ก็มีเหมือนกันนะครับยังไงสอบถามเข้ามาได้เลยเบอร์ผมจะขึ้นเบอร์ไว้ข้างล่างนี้นะครับจะเป็นเบอร์พี่แนนนะครับหรือว่าจะสามารถ ทักเข้ามานะฮะในเพจ ของเราก็ได้นะครับผมก็ทักมาได้เลยก็จะมีแอดมินคอยตอบเหมือนกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะต้องไปถ่ายรูปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ